สวัสดีครับวิชากำลังวัสดุ CG 211 ในเทอมนี้นะครับ สำหรับคาบนี้เป็นการแนะนำ แนวทางนะครับแล้วก็เนื้อหาคร่าวๆในการเรียน นะครับ ก่อนอื่นช่องทางการเรียนนะครับให้ติดต่ออาจารย์นะครับ ง่ายที่สุดก็คือที่เพจเทคนิคบางบัวนะครับหรือว่า จะอีเมลหาอาจารย์ก็ได้นะมี2อีเมลนะครับสามารถใช้ได้ วิชากำลังวัสดุของเราเนี่ยมีวิชาบังคับก่อนนะคือกลศาสตร์วิศวกรรมหรือ EGR 221 นะครับต้องผ่านก่อน นะครับถึงจะเรียนวิชานี้ได้นะ ก็มีหลายหัวข้อที่เราจะนำไปใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแรงและหน่วยแรง นะครับอันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าเป็น หัวใจของวิชากำลังวัสดุของเรา นะครับ การหาหน่วยแรงในคานการเขียนแผนภาพแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคาน การหาค่าโก่งตัวการวิเคราะห์โครงสร้างรับแรงประเภทต่างๆ นะครับแล้วก็ การวิเคราะห์ นะครับโครงสร้างที่รับแรงร่วมกันนะครับในแนวแกนระหว่างแรงเฉือนแรงดัดแรงบิด นะครับการวิเคราะห์หน่วยแรงสูงสุดและต่ำสุดนะฮะ ในลักษณะนี้คือจะเอาไปใช้ในของโยธาซึ่งเราจะเน้นในเรื่องนี้เราจะ ใช้ตัวอย่างเฉพาะนะฮะที่เป็นเสาและก็คานนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้ นะครับ วิชากำลังวัสดุมันก็เป็นเบื้องต้นนะครับในสายวิเคราะห์นะครับ ในแขนงวิศวกรรมโครงสร้างมันมี2หน้าที่นะครับ1วิเคราะห์โครงสร้างนะฮะ2ก็คือออกแบบ ครับอันนี้วิชาเรายังอยู่ใน ขั้นตอนการวิเคราะห์โครงสร้าง นะครับถ้าเราวิเคราะห์ได้ถูกต้องเราก็จะ ออกแบบโครงสร้างได้นะฮะถูกต้องและเหมาะสมนะครับ สำหรับวิชานี้มีสัดส่วนคะแนนนะครับ100คะแนนเราแบ่งเป็นคะแนนเก็บ นะครับการบ้านนะฮะสอบย่อยและสอบกลางภาคนี่จะ มีคะแนนรวมอยู่50คะแนนนะครับแล้วก็มีสอบปลายภาค50คะแนน นะครับตัวนี้ คาบแรกก็จะเป็นการแนะนำรายวิชา นะครับก็คือคาบนี้นั่นเอง นะครับเอกสารประกอบการสอนนะครับมี เอกสารประกอบการสอนนะครับ3ไฟล์นะครับไฟล์แรกก็คือเป็นไฟล์ที่เป็นส่วนของทฤษฎีนะครับที่เราจะใช้กันนะฮะ ไฟล์ที่2นะครับหรือเอกสารประกอบการสอนที่2ก็คือจะเป็น เรียกได้ว่าปูพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่ลืมนะหรือว่ายังมีปัญหาทางด้านพื้นฐานจากวิชาที่ผ่านมานะครับตัวนี้เอาไว้ อ่านนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนที่จะมาต่อยอดในวิชานี้ได้นะครับแล้วก็ สุดท้ายเอกสารประกอบการสอนสุดท้ายก็จะเป็น ตัวโจทย์ตัวอย่างนะครับ อันนี้จะมีเฉลยให้ด้วยนะครับสำหรับนักศึกษาสามารถ ศึกษาด้วยตัวเองได้ นะครับ อันนี้ก็มีคำถามท้ายบทในทุกๆบทนะฮะนี่คือ ครั้งที่1นะครับนี่คือครั้งที่1นะครับงั้นนักศึกษาใน ตอนนี้ขอให้ add นะฮะจริงๆอาจารย์มี ไลน์นะลิงก์ด้วยนะฮะ ในเพจนี้นะลองเข้าไปดูนะครับจะมีให้ลิงก์ของ ที่เป็น ไลน์กรุ๊ปนะฮะแล้วก็ Facebook นะฮะ อันนี้นะฮะ Facebook ของ เทคนิคบางบัวนะนี่นะเทคนิคบางบัวให้ add friend เข้าไปนะเราก็สื่อสารทางนี้ด้วย นะครับ พอมาครั้งที่2ก็จะเป็น เกี่ยวกับอันนี้ยังเป็นการปูพื้นอยู่นะครับเรื่องการหาจุด centroid ของหน้าตัด นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าการหาจุด centroid ของหน้าตัดได้นั้นก็เป็นประตูด่านแรกเนาะนะฮะ ในการวิเคราะห์ความแข็งแรงของหน้าตัด นะครับเพราะว่าวิชากำลังวัสดุเรานะฮะวัสดุจะแข็งแรงได้1นะครับหน้าตัดก็ต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอนะครับ2นะครับ วัสดุต้องมีคุณสมบัตินะครับที่แข็งแรงเพียงพอเช่นเหล็กก็แข็งแรงกว่าไม้อะไรแบบนั้นนะครับคือเราดูคุณสมบัติวัสดุด้วยแล้วก็ขนาดของมันด้วยนะครับ อันนี้ถ้าใน section ที่2นี้นะครับเราสามารถหา centroid ของหน้าตัดได้ นะครับก็ถือว่าผ่าน นะครับ ส่วน section ที่3ก็เป็นการหาค่าโมเมนต์ inertia ของหน้าตัดอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอีกประเภทหนึ่งของหน้าตัดนะครับซึ่งจะสะท้อนถึงความแข็งแรงของหน้าตัด นะครับมันจะเป็นตัวต่อมาจาก เนื้อหาของการหาจุด centroid ของหน้าตัดนะหาจุด centroid ได้เราก็ต้องมาใช้ในการหาค่าโมเมนต์ inertia ของหน้าตัดนี้ นะครับก็ถ้าหาได้ก็ถือว่าผ่าน เนาะเพราะว่าค่า moment of inertia เนี่ยเราเอาไปใช้ ทุกครั้งนะที่ออกแบบหน้าตัดโครงสร้างเสาหรือคานหรืออื่นๆนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้โดยตรงแล้วก็ใช้ทุกวันนะตราบใดที่เรายังออกแบบ โครงสร้างอยู่ นะครับ section ที่ 4 ก็คือการหาแรงปฏิกิริยาในคานนะครับและก็การตรวจสอบแรงปฏิกิริยาอันนี้พื้นฐานของการวิเคราะห์โครงสร้างอาคารนั้นก็มาเริ่มจาก step แรกก็คือการ หาแรงปฏิกิริยาในคานได้เนาะแรงปฏิกิริยาก็คือแรงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฐานรองรับนะฮะที่ฐานรองรับของโครงสร้างนะครับอาจจะมีน้ำหนักมากระทำเช่นแรงลม นะฮะแผ่นดินไหวแล้วก็ที่หลักๆก็คือน้ำหนักของตัวองค์อาคารเอง นะครับตัวนี้ การหาแรงปฏิกิริยานี่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่า เราทำผิดพลาดเนี่ย step ต่อไปในการวิเคราะห์และออกแบบมันจะผิดไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยเน้นย้ำในบทนี้มากๆเลย นะครับโดยได้สอนวิธีการตรวจสอบแรงปฏิกิริยาไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในบทนี้นะถ้าเราหาแรงปฏิกิริยาเป็นก็ผ่าน นะครับก็ผ่านตรวจสอบเป็นแล้วก็ผ่าน นะฮะ section ที่ 5 ก็คือแรงและหน่วยแรงนะครับตัวนี้คือหัวใจของวิชานี้นะครับ มีหน่วยแรงประเภทต่างๆ ที่อยู่ในเนื้อวัสดุเวลาวัสดุถูก แรงภายนอกมากระทำนะมีอาจจะเป็น แรงดึงแรงอัดแรงดัดแรงเฉือนนะครับแล้วก็ หน่วยแรงก็จะชื่อมันก็จะล้อตามกันนะถ้าแรงดึงมากระทำหน่วยแรงภายในนะที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าหน่วยแรงดึง นะครับนะฮะเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับก็ อาจารย์จะเน้นบทนี้เป็นพิเศษเช่นกันนะครับถ้าเราหาแรงและโดยเฉพาะหน่วยแรงภายในโครงสร้างได้นะฮะหรือชิ้นส่วนขององค์อาคารได้เราก็จะรู้ว่า ชิ้นส่วนของอาคารนั้นมันใกล้วิบัติหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันว่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นภายในเนี่ยนะครับ ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับ องค์อาคารจะรับไหวไหมถ้ารับไหว ก็คือยังไม่วิบัติ นะถ้ารับไม่ไหวก็คือวิบัตินะฮะประมาณนั้น นะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาประสานกับวิชา CEG 212 ปฏิบัติการทดสอบวัสดุซึ่งเราจะเอาวัสดุ นะครับไปทดสอบ นะครับดูกำลังของมันนะครับว่ามันสามารถรับหน่วยแรงได้มากสูงในระดับไหนนะฮะ นั้นตัวนี้แรงและหน่วยแรงการหาแรงและหน่วยแรงได้ก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์นะที่เราต้องทำให้ได้นะฮะ ใน section ที่ 6 นะครับก็คือจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยแรงและหน่วยการเปลี่ยนรูป นะครับอันนี้ก็คือเป็นในเชิงของพฤติกรรมนะพฤติกรรมของ โครงสร้างเนาะหรือว่าชิ้นส่วนองค์อาคารก็ตามเนี่ย เวลา มีหน่วยแรงเกิดขึ้นนะครับวัสดุเวลาถูกแรงกระทำมันก็ย่อมมีการสูญเสียรูปร่างนะครับในบทนี้ก็จะเน้นถึงพฤติกรรมของมัน นะว่ามีการสูญเสียรูปร่างเป็นยังไง นะครับว่ามันจะ ความซีเรียสของมันอยู่ในระดับไหนมันใกล้วิบัติแล้วยังหรือว่าพฤติกรรมมัน มีพฤติกรรมของการเปลี่ยนรูปมันเป็น มีลักษณะในช่วงแรกอาจจะเป็นยกตัวอย่างนะเช่นเหล็กเสริมคอนกรีตอย่างเงี้ยในช่วงแรกเนี่ย นะครับหน่วยแรงดึงกับหน่วย การยืดตัวมันเป็นสัมพันธ์ต่อกันเป็นลักษณะของเส้นตรง นะครับแล้วก็ ในตอนท้ายๆตอนที่ใกล้วิบัติมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบ เส้นโค้งนั่นเองนะครับงั้นการ ตรงนี้มีความสำคัญในการออกแบบเช่นกัน นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะดูการวิบัตินะฮะเราจะดูการวิบัติของ พฤติกรรมของมันนะครับนะ ว่าณจุดนี้มันใกล้เกิดการวิบัติแล้วยังแล้วเราจะออกแบบให้องค์อาคารเรารับหน่วยแรงได้ไม่เกินจุดไหนนะครับที่ถือว่ายังห่างไกลต่อการวิบัติ แล้วก็มีพฤติกรรมที่สามารถทำนายได้นะ section ที่ 7 และ 8 ก็พูดถึงเรื่องแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคาน ซึ่ง 2 ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่มันเป็นแรงภายในที่เกิดขึ้นในคานนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็สำคัญมากนะสำหรับคาน เพราะว่า แรงเฉือนและโมเมนต์ดัดมันจะทำให้คานวิบัตินั่นเองงั้นเราก็ต้องวิเคราะห์เป็นว่า เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำในคานนะครับ เกิดแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคานมากน้อยแค่ไหนนะครับ จุดไหนคือจุดวิกฤตนะครับ หน้าตัดไหนที่มีแรงเฉือนเยอะ มีโมเมนต์ดัดเยอะ หน้าตัดนั้นก็คือวิกฤต เราก็จะได้ออกแบบหน้าตัดที่สามารถต้านทาน จุดที่มันวิกฤตได้นะครับ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวโยงกันกับ นี่แรงเฉือนและโมเมนต์ในคานนี่มีถึง3 section เลยนะ3 section เลย จะเน้นเป็นพิเศษนะครับ เป็นเนื้อหาหลักจริงๆนะฮะที่เน้นที่สุดในวิชานี้นะ ซึ่ง พอเราสามารถคำนวณหาตำแหน่งและขนาดของแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคานได้เนี่ย เราก็สามารถคำนวณหน่วยแรงนะครับที่เกิดขึ้นในคานได้ ซึ่งใน section 10 จะเป็นหน่วยแรงดัด section ที่ 11 ก็เป็นหน่วยแรงเฉือนของคานนั่นเองนะครับ เราก็ ถ้าเราสามารถคำนวณหน่วยแรงได้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับ กำลังวัสดุที่เราเอาวัสดุไปทดสอบใน lab ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่ากำลังของมันเนี่ยรับหน่วยแรงได้เท่าไหร่ แล้วถ้าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นจริงมันน้อยกว่า หน่วยแรงที่วัสดุที่รับได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่วิบัติ แต่ถ้าในทางตรงข้ามก็คือหน่วยแรงที่เกิดขึ้น ในคานจริงๆเนี่ยมันสูงกว่า ที่คานจะรับได้มันก็วิบัตินะฮะเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดคานวิบัติจะทำยังไง เราก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนวัสดุนะเปลี่ยนวัสดุที่มีความแข็งแรงมากขึ้นมาใช้นะหรือว่าขยายหน้าตัดเพิ่มขึ้น หรือว่าเสริมเหล็กเพิ่มขึ้น สมมติในคานคอนกรีตเสริมเหล็กเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้มันก็จะเกี่ยวพันกันกับการออกแบบ โดยตรงเลยงั้นในบทนี้ก็เอาไปใช้เป็นพื้นฐานของวิชาออกแบบนะครับ ถัดไปได้ นะครับ ส่วน section ที่ 12 และ 13 นะก็จะพูดถึงระยะโก่งตัวของคานนะครับ เพราะฉะนั้น การโก่งตัวของคานก็คือการเสียรูปของคาน ถ้าเกิด คาน รับน้ำหนักได้และไม่วิบัติก็จริง แต่ว่าถ้ามันมีการโก่งตัวมากเกินไปนะครับ การใช้งานก็จะมีปัญหาเช่นกันนะสิ่งนี้เขาเรียกว่า serviceability คือไม่วิบัติจริงแต่ว่าแอนมากจนไม่สามารถนำมาใช้งานได้นะครับหรือสูญเสียรูปเกินไปจนมีความรู้สึกว่ามัน อาจจะเป็นอันตรายหรือความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอันตรายอย่างเงี้ยนะครับเราก็ จะไม่ทำแบบนั้นนะเราก็อาจจะเพิ่ม ความแข็งแรงของหน้าตัดหรือว่าวัสดุไปนะฮะเพื่อไม่ให้ระยะแอนตัวหรือระยะสูญเสียรูปมันมากเกินไป นะครับมันก็จะมีโค้ดการออกแบบในควบคุมในสิ่งนี้อยู่นะครับเราจะได้เรียนรู้กัน การคำนวณระยะโก่งทู่ของคานมีหลายวิธีนะครับซึ่งวิชานี้จะสอน1วิธีนะครับแล้วก็วิชาถัดไปคือวิชา ทฤษฎีโครงสร้างก็จะมีหลายวิธีที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไปนะ ส่วน section ที่ 14 และ 15 ดู 14 นิดนึงนะก็เป็นวิธีลัดนะในการวาด shear force diagram และก็ bending moment diagram shear force diagram คือแผนภูมิของแผนภาพแรงเฉือน bending moment diagram คือแผนภาพโมเมนต์ดัด นะครับซึ่งตัวนี้ เราก็เอาง่ายๆก็คือแผนภาพเหล่านี้มันจะบอกเราว่า จุดใดของคานที่มีหน่วยแรงที่มีแรงเฉือนสูงสุดและจุดใดของคานที่มีโมเมนต์ดัดสูงสุดก็คือเป็นการที่ดูจุดวิกฤตนั่นเองนะครับว่าถ้าคานมีจุดวิกฤตตรงนี้เราก็จะต้องทำยังไงไม่ให้มันวิบัติเราอาจจะต้องเสริมเหล็กเป็นพิเศษหรือว่านะฮะ ในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะ ถ้าเราป้องกันจุดวิกฤตนะไม่ให้วิบัติได้คานก็ไม่พังนะตัวนี้2ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ซึ่งวิธีลัดเนี่ยที่เอามาสอนก็คือบางครั้งเวลาการทำงานเราไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งคำนวณแบบเต็มเหยียดเสมอไปนะบางครั้งมันก็มีวิธีลัดนะในฐานะของวิศวกรก็มีวิธีลัดนี่สามารถเอาไปเช็คได้นะไปเช็คความถูกต้องได้ของการคำนวณ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเอาไปคำนวณ ง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องกลับไปออฟฟิศ ไปคำนวณเต็มที่โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมนะครับเพราะบางครั้งถ้าโครงสร้างไม่ซับซ้อนเราสามารถที่จะคำนวณด้วยตัวเองได้นะครับด้วยวิธีลัดนะฮะ แล้วก็ section ที่ 15 ก็คล้ายกันแต่ว่าจะเป็น คานที่มีแรงประเภทอื่นๆมากระทำนะครับซึ่งอาจจะซับซ้อนมากขึ้นแต่ ก็สามารถทำได้นะในเคสนี้เป็น รูปของแรงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับและบทที่ 15 นี้ก็จะเป็นการสรุป วิชานี้ ด้วยนะครับนี่คือภาพรวม ของ 15 บท นะครับ15 section ที่เราจะ ใช้กัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ติดตามนะครับก็ให้ติดตาม อาจารย์นะในทาง Facebook อย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรก็อีเมลมาได้ นะครับ วิชานี้ก็ หวังว่านักศึกษาก็คงจะ เรียนผ่านไปด้วยความเข้าใจ นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้ ถ้าวิชานี้เรามีพื้นฐานที่ดีเนี่ยนะครับ เราไปเรียนวิชาทฤษฎีโครงสร้าง หรือว่าการวิเคราะห์โครงสร้างเนี่ย พื้นฐานเราจะแน่นมากนะครับ แล้วก็จะเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเนาะในการต่อยอดขั้นสูงต่อไปครับ สำหรับ การแนะนำวิชาก็มีเพียงแค่นี้ครับ